เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ปักธูปกลับหัว จองจำวิญญาณ พงและน้ำ ใครก็รู้ว่าทั้งคู่แอบชอบกันมานาน ทั้งสองนั้นค่อนข้างที่จะรักกันดี เพื่อนฝูงต่างรอที่จะร่วมงานแต่งของทั้งคู่ ซึ่งทางพงและน้ำก็มีแพลนจะแต่งงานกันในเร็ววัน ถึงแม้ว่าความรักทั้งสองนั้นจะมั่นคง แล้วก็ไม่ได้ถูกกีดกันจากญาติผู้ใหญ่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เนื่องจากว่าน้ำนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างสวย เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มหลายคน หนึ่งในนั้นก็รวมถึงไอ้จาก ลูกของกำนันเผือก ซึ่งคนอื่นเมื่อรู้ว่าพงและน้ำคบหากัน เขาก็ต่างไม่ยุ่ง เปลี่ยนเป้าหมายไปทางอื่น เว้นแต่จาก ที่น่าจะโดนตามใจมาตั้งแต่เด็กจนเสียคน อยากได้อะไรก็ต้องได้ทำนองนั้น มันเลยทำให้จากคอยกีดขวาง เป็นมารหัวใจของทั้งคู่เสียอย่างนั้น หลายครั้งที่พงและจากมีปากเสียงกัน เพราะว่าจากนั้นก็ชอบเข้าไปหาเรื่องพงอยู่บ่อยครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน พงและน้ำกำลังเดินหามื้อเย็นของวันนั้นกันอยู่
เย็นนี้กินอะไรดีจ้ะแม่คุณ
พี่ทำอะไรให้ฉันกิน ฉันก็กินหมดแหละ
ใช่ที่ไหนล่ะ พี่นั่นแหละจะให้เราทำ
คราวที่แล้วไม่เข็ดเหรอ ทอดไข่ฉันยังทำไม่เลย แล้วพี่จะให้ฉันทำอาหารเนี่ยนะ พี่คิดดีแล้วเหรอ ถ้าทำแล้วพี่ไม่กินไม่ได้นะ มีเรื่องแน่
แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะกันอย่างมีความสุข แต่แล้วช่วงเวลาแห่งความหวาน มันก็ถูกขัดจังหวะโดยไอ้จาก ที่เดินดุมๆมาโวยวายแต่ไกล
เอาเอาดู ไอ้หมาวัดนี่มันพยายามจะเด็ดดอกฟ้าเว้ย ไม่ดูสารรูปตัวเอง
ถ้ามาด่าแบบนี้สองคนไม่มีคนอื่น พงก็จะเลือกที่จะเดินหนีไป แต่นี่ต่อหน้าสาวๆ แล้วคนก็มองเยอะแยะ พงเลยสวนกลับไปบ้า
ผู้หญิงเขาเลือกแล้ว เอ็งแพ้ก็ยอมรับหน่อยสิว่าไอ้จ่า ของอะไรที่เขามีเจ้าของแล้ว เอ็งก็ไม่ควรจะเข้ามายุ่มย่ามไม่เพื่อน
คำพูดพงนั่นเอง ที่ทำให้จากเลือดขึ้นหน้า และแค้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งทั้งสองเกือบจะมีเรื่องชกต่อยกัน จนน้ำต้องแยกทั้งสองคนให้ต่างคนต่างไป ทางฝั่งของพง มันก็จบเพียงแค่นั้น เพราะยังไงเสียน้ำก็เลือกเขา แต่ทางจากมันไม่จบเพียงเท่านั้น นอกจากเสียหน้าแล้ว ก็ยังไม่ได้ในสิ่งที่ตนต้องการอีก จึงตัดสินใจไปหาหมอผีประจำหมู่บ้าน เพื่อหาวิธีเอาน้ำมาเป็นเมียให้ได้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ซึ่งด้วยความที่ตนมีเงินมากมาย เรื่องแบบนี้ไม่ว่าหมอผีจะเรียกเท่าไหร่ จากก็พร้อมที่จะจ่าย เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนต้องการ แล้วในคืนนั้น พิธีกรรมทำของใส่น้ำก็เริ่มขึ้น หมอผีได้ท่องคาถาใส่ไปที่รูปปั้นนาน หลังจากนั้นอีกสองสามวัน น้ำก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนก่อน ตีตัวออกห่างพง พูดอะไรด้วยก็ชวนแต่ทะเลาะ บ้านมันร้อนอยู่ไม่ติด น้ำเริ่มที่จะเพ้อหาแต่ไอจาก จนพงเริ่มที่จะจับสังเกตน้ำร่างกายโทรมลงไปเรื่อยๆเก็บตัวเงียบไม่ยอมพบปะใคร หลังจากนั้นอีกสี่ห้าวัน น้ำก็เก็บข้าวของออกไปอยู่กับไอ้จาก ทำให้พงอกหักแบบสายฟ้าฟาด ไม่คิดเลยว่ารักที่มีความยาวนานถึงสิบปี จนใกล้จะแต่งงานกันต้องมาพังลงในสี่ห้าวันนี้ พงได้แต่คิดว่าตนผิดตรงไหน ทำอะไรพลาดไป สุดท้ายแล้วเมื่อหัวใจมันสลายไป ทุกสิ่งที่เคยมีมันหมดไป พงก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อใคร ดังคำที่เขาว่ารักมากก็แค้นมาก พงจึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่การตายของพงนั้นในครั้งนี้มันไม่ใช่การตายธรรมดา พงได้ทำพิธีปักธูปกลับหัว ก่อนที่จะจบชีวิตตัวเอง เป็นการจองจำวิญญาณของตน เพื่อที่จะอยู่แก้แค้นทั้งน้ำและจาก เพราะเมื่อก่อน พงก็เคยศึกษาร่ำเรียนไสยศาสตร์มาบ้าง แต่ก็ถือว่าโชคร้าย ที่วิชาของเขามันน้อยไป เลยดูไม่ออกว่าที่น้ำเปลี่ยนไป เป็นเพราะถูกทำของใส่ แต่ถึงอย่างนั้น พิธีปักธูปกลับหัวของเขาก็สำเร็จ วิญญาณของพง หลังจากที่หลุดออกมาจากร่างแล้ว ก็ไม่ได้ไปเวียนว่ายตายเกิด ยังคงถูกจองจำอยู่ที่นาน รอเวลาแก้แค้น ทางฝ่ายของจักรที่กำลังมีความสุข กับของที่ตนแย่งคนอื่นมาด้วยไสยเวท ก็ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตน จนกระทั่งคืนวันพระ ในขณะที่ทั้งสองกำลังมีความสุข จากก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่เดินเหยียบชานบ้าน จะได้ยินเสียงของไม้บิดตัวตามน้ำหนักของสิ่งนั้น เสียงนั้นมันดังมาอยู่ที่ตรงหน้าประตู และเสียงเคาะประตูนั้นดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนจะพังเข้ามาให้ได้ จากลุกขึ้นด้วยความหัวเสีย
อะไรมาเคาะวะ
พี่จักรอย่าทักสิจ๊ะพี่ โบราณเขาห้ามทักนะ
เสียงน้ำพูดตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน พอแรงของไสยเวท ยิ่งทำให้ผีไอ้โพงรู้สึกแค้นหนักขึ้นไปอีก มันจึงลอยคอโผล่หน้า มาที่ช่องว่างของไม้กระดาน จนน้ำสังเกตเห็นร้องกรีดขึ้นมาทันที
พี่พงษ์
จากเมื่อเห็นดังนั้นก็หันไปดู
ไหนวะ ไหนวะ ไอ้พงมันตายโหงไปตั้งนานแล้ว
แต่ฉันเห็นจริงๆนะพี่
ไม่มีอะไรหรอกนะ เรามามีความสุขกันดีกว่า
ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังพูดขึ้นมาขาด
ถ้ากูไม่ได้ มึงก็ต้องไม่ได้ไอ้จ่า ไอ้คนบาปหนา
แล้วผีไอ้พงก็พังประตูเข้ามา แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหลอนทั้งสองคนอย่างน่ากลัว ท่ามกลางเสียงหัวเราะของไอ้จาก สะดุ้งโยงกระโดดหนีจนลืมสาว วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปยังห้องพระ แต่ก็ไม่รอด เพราะที่ห้องนั่นมีช่องว่างของไม้ พงจึงใช้มือลอดใต้ถุนบ้าน บีบคอไอ้จากดิ้นไปดิ้นมา จนข้าวของล้มระเนระนาด ไอ้จากจึงรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน จากนั้นน้ำก็วิ่งตามไปด้วย เพื่อไปยังบ้านพ่อหมอ ทุกคืนจากแลน้ำก็จะโดนผีไอ้พงมาหลอกทุกคืน ไม่ว่าจะห้อยหัวลงมาจากเพดานบ้าง ลอดออกมาจากใต้เตียงบ้าง บางครั้งนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงคนเดิน ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นก็เห็นวิญญาณของไอ้พง เดินไปเดินมาอยู่ที่บ้านของไอ้จากทุกคืน ท่ามกลางเสียงหมาหอน จากทนไม่ไหวไม่ได้นอนหลายวัน จึงไปหาหมอผีให้มาช่วยปราบผี ซึ่งแลกกับข้อเสนอคือเงินจำนวนมหาศาล พ่อหมอจึงตอบตกลง ในคืนนั้นหมอผี ก็ไปทำพิธีเรียกผีไอ้พงออกมา กลิ่นธูปลอยมาแต่ไกล หมาหอนรับกันไม่นาน วิญญาณไอ้พงก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็พยายามไล่มนต์จะจับมันลงหม้อ แต่ด้วยความแค้นที่ไอ้พงมี จึงไม่ยอมง่ายๆการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด จนกระทั่งถึงตอนที่หมอผีบอกให้จาก ไปเอาผ้าถุงเปื้อนประจำเดือนที่เตรียมไว้ มาเตรียมทำพิธีใส่พง เพื่อให้มนต์ของพิธีปักธูปกลับหัวของไอ้พง มันเสื่อมอ่อนแรงลง แต่จากก็พูดออกมาว่า
ถ้าข้าเอาของแบบนั้นมา ของที่ทำใส่นางหนาม มันก็เสื่อมด้วยสิพ่อหมอ
เท่านั้นแหละ พงจึงรู้สาเหตุที่น้ำกลับคำรัก ไม่ใช่เพราะน้ำนอกใจ แต่เป็นเพราะมนตราของไอ้จากนี่เอง ถึงแม้ว่าพงจะอยู่ในสภาพผีแต่เขาก็รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมาก ความรักที่เขาบูชา มันยังคงความซื่อสัตย์ แต่สิ่งที่พรากทุกอย่างไปจากเขา ก็คือไอ้จาก แล้วก็ไอ้หมอผีชั่วนี้ ความแค้นของพงจึงพุ่งทะลุประหลอด นั่นหมายถึงกำลังวังชาที่เพิ่มขึ้น พงพุ่งเข้าไปหักคอไอ้จาก จนมันดิ้นคามือ ปากก็ร้องบอกว่ากลัวแล้ว ข้าสำนึกแล้ว แต่มันก็สายไป ในขณะที่ร่างนั้นยังดิ้นอยู่ พงก็ว่าคาถาทำคุณไสยย้อนกลับ เอาของที่อยู่ในร่างน้ำกลับไป แล้วก็พุ่งเข้าไปบีบคอ ไม่ให้หมอผีว่าคาถาแก้ได้ หมอผีสำรอกออกมาเป็นของเหลวสีดำวิญญาณร้ายที่อยู่ในร่างน้ำก็พุ่งออกมาเข้าสิงร่างหมอผี เพื่อกัดกินจากด้านใน หมอผีพยายามตะเกียกตะกายหนี ปากก็ร้องโวยวายไปทั่ว ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ก็ไม่กล้าที่จะออกมาช่วย หมอผีได้วิ่งหนีตาย ทั้งที่สภาพร่างกายแบบนั้นยังกระอักเลือดออกมาไม่อยู่ วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปจนถึงวัดตะโกนเรียกพระเณรให้ออกมาช่วยจ้าละวัน จนท่านออกมาแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ทันได้ถาม หมอผีไอ้พงก็มาถึง
หลวงพี่ปล่อย ผมจะฆ่ามัน
พระท่านก็พอจะเดาออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ท่านเลยพูดว่า
แล้วเมื่อไหร่จะจบละโยม แก้แค้นกันไปกันมา สุดท้ายก็ติดอยู่ในบ่วงกรรม แก้แค้นมันก็แค่สะใจ แต่ในระยะยาวมันก็จะมีแต่ทุกข์ โยมอยู่ณสภาพแบบนี้กัน แล้วยังไม่พอใจกันอีกหรือ หรือว่าต้องทุกข์หนักกันกว่านี้
แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากข้างหลัง
ใช่จ้ะพี่พงษ์ พี่เลิกจองเวรจองกรรมเถอะ คนชั่วมันก็ได้รับผลกรรมไปแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ชาตินี้เราทำบุญกันมาแค่นี้ ชาติหน้าเราอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกนะจ๊ะพี่
เสียงน้ำนั่นเอง นั่นแหละที่ทำให้พงเริ่มปล่อยวาง พระท่านจึงทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ให้หลุดพ้นจากพิธีปักธูปกลับหัว วิญญาณของพงจะได้ไปสู่สุคติ ส่วนน้ำและหมอผี ก็บวชพระบวชชีกันตลอดชีวิต เหตุการณ์นี้ก็เป็นที่เล่าขานปากต่อปาก เป็นตำนานในหมู่บ้านไปอีกหลายชั่วอายุคน เรื่องราวทั้งหมดของปักธูปกลับหัวจองจำวิญญาณ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ